ค่ะมาติดตามนะคะความคืบหน้าของคดี 98 ศพนะคะพี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บ
ครับ
2,000 กว่าคน รวมถึงนะคะพี่น้องที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำที่ยังไม่ได้รับอิสรภาพนะคะ
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์มีโอกาสเดินทางไปที่เรือนจำหลักสี่นะคะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำก็เป็นที่น่าแปลกใจก็คือทุกคนแบบดีใจที่เจอเพราะว่าเขาดูติดตามรายการข่าวเช้าเป็นประจำทุกวันแล้วก็ติดตามข่าวที่มีการวิเคราะห์ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่เช่นเดียวกันค่ะก็มีการฝากฝังกันมาบอกว่าอยากจะให้ปอยนะคะเป็นสื่อกลางในการติดตามช่วยเหลือพวกเขาให้ได้รับอิสรภาพก็จะถือว่าเป็นภารกิจอันหนักหน่วงทีเดียวแต่ว่าก็จะนำเสนอในสาระที่เป็นจริงนะคะเพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงที่มีการชุมนุมกันปี
อืม
2553 นั้นนะคะพี่น้องกลุ่มหนึ่ง ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่เสียสละ กลายเป็นบุคคลที่อยู่ในเรือนจำแล้วขณะเวลานั้นทนายความก็หาไม่ได้นะคะต้องช่วยเหลือตัวเองบางครั้งญาติพี่น้องก็ต้องไปหาเงินมาประกันตัวเองใช้หลักทรัพย์ตัวเองเขาเรียกว่าลำบากลำบนกันขนาดไหนนะคะท้ายที่สุดแล้วคนเหล่านี้อีกประมาณ20กว่าคนเองนะคะยังอยู่ในเรือนจำมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณแม่ของพี่ปัทมา
ครับ ครับ
ผู้หญิงคนเดียวที่ยังอยู่ในเรือนจำนะคะก็พอดีปอยก็ไปรวบรวมบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะก็ได้เงินมาพอสมควรก็นำไปมอบให้กับทางครอบครัวของผู้ต้องขังนะคะก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะระดมทุนไปเยี่ยมเยียนพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็รวมถึงก็อยากจะบอกพี่น้องว่าวันนี้ เราทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ดีที่สุดแล้วก็อยากจะนำเสนอเรื่องราวจริงๆของพี่น้องแล้วหวังว่าวันหนึ่งนะคะทางใครก็แล้วแต่จะสามารถช่วยเหลือนะคะให้พี่น้องได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองเพราะอย่างพี่ สนองนะคะเกตุสุวรรณเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนแบบ30กว่าปี
ครับ
ต้องถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำนะคะคือหลังจากที่มีการรับสารภาพเพราะว่าในระหว่างที่คดีดำเนินการมาในระหว่างนั้นทนายไม่มีไงคะ
ครับ
ก็มีการถูกแนะนำมาบอกเอ้ยรับสารภาพไปเลยแทนที่จะมีการต่อสู้คดีว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้กระทำการเพราะว่าพอ ยอมรับปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่า โทษเนี่ยจะลดน้อยลง
ครับ
ก็เลยรับสารภาพไปนั่นเป็นคำแนะนำของทนายความในระหว่างนั้นนะคะ
ครับ
ก็ท้ายที่สุดแล้วก็โดนโทษจำคุก33ปี
นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางพี่น้องประชาชนที่ออกมานะครับเรื่องแค่ให้อภิสิทธิ์ยุบสภาเท่านั้นแหละนะครับกลับเกิดปัญหาขึ้นมากมายนะครับทางสถานีเอเชียอัปเดตสถานีเพื่อประชาชนครับเราก็จะนำเสนอนะครับทุกแง่มุมของนักโทษทางการเมืองนะครับแล้วก็เรื่องของ98ศพความคืบหน้าของคดีต่างๆครับแม้ว่าสื่อสารมวลชนกระแสหลักบางภาคส่วนอาจจะไม่ได้นำเสนอเลยบางส่วนอาจจะนำเสนออย่างไม่ต่อเนื่องครับแต่เอเชียอัปเดตสถานีเพื่อประชาชนครับเราจะนำเสนอเรื่องของ
ค่ะ ใช่
98 ศพก็ตามนักโทษทางการเมืองก็ตามอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างล่าสุดครับท่านผู้ชมครับทางด้านพันตำรวจเอกประเวศมูลประมุขนะครับรองอธิบดี DSI ครับท่านผู้ชมครับในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดี 98 ศพก็เปิดเผยถึงความคืบหน้านะครับว่าพนักงานสอบสวนครับอยู่ระหว่างรอคำสั่งนะครับการไต่สวนการเสียชีวิตของนายพันคำกองนะครับรวมทั้งสำนวนการสอบสวนนี่อย่างละเอียดเลยคาดว่าภายในสัปดาห์นี้ครับขั้นตอนต่างๆจะดำเนินการเสร็จและ
ค่ะ
DSI ครับจะทำหนังสือนะครับขอสำเนาการสอบสวนรวมทั้งคำสั่งการไต่สวนนะครับไปยังศาลเพื่อขอรายละเอียดอีกทางหนึ่งนะครับหากพนักงานสอบสวนครับได้สำนวนการไต่สวนจะทำให้การดำเนินคดีต่างๆนี่มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับว่าคดีเรื่องของนะครับการฆาตกรรมการสั่งฆ่าประชาชนก็ตามท่านผู้ชมครับรวมไปถึงนะครับรายงานข่าวยังได้แจ้งนะครับว่าพนักงานสอบสวนติดต่อไปยังชาวต่างประเทศเขาเป็นชาวยุโรปท่านผู้ชมครับที่มีการบันทึกภาพเคลื่อนไหวนะครับเหตุการณ์ในขณะนั้นขอให้เดินทางมาให้ปากคำเนื่องจากว่าพบนะครับเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวันที่ 10 เมษายนปี 53 ที่ปรากฏภาพในคลิปนะครับเว็บไซต์ YouTube ครับลักษณะรายงานข่าวในที่เกิดเหตุเพื่อสอบถามรายละเอียดเหตุการณ์ในวันเวลาดังกล่าวว่ามีหรือพบเห็นบุคคลใดทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เขาบอกว่ามองถึงสื่อมวลชนเนี่ยต้องมองสื่อต่างประเทศแล้วแหละนะครับ
ค่ะ ค่ะรวมถึงความคืบหน้านะคะคดีของนายฮิโรยุกิ
ครับ
มุราโมโตะนะคะนักข่าวรอยเตอร์ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นซึ่งมาเสียชีวิตที่ตรงด้านหน้าของโรงเรียนสตรีวิทยานะคะนายธาริศ
ครับ
เพ็งดิตก็บอกว่ายืนยันค่ะการเสียชีวิตของนายฮิโรยุกิ มุราโมโตะเนี่ยนะคะช่างภาพชาวญี่ปุ่นสำนักข่าวรอยเตอร์เป็นการเสียชีวิตที่เชื่อว่าค่ะมีความเกี่ยวข้องกับการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐเนื่องจากเหมือนที่เคยเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังก็คือฮิโรยุกิเนี่ยยืนอยู่ฝั่งของประชาชนพี่น้องคนเสื้อแดงที่กำลังเรียกว่ากำลังต่อต้านกับกลุ่มของทหารที่อยู่ฝั่งตรงข้ามและแล้วเนี่ยนายฮิโรยุกิเนี่ยยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามทหาร แต่การล้มลงการเสียชีวิตของฮิโรยุกิจะเป็นฝีมือใครได้เล่า
ครับ
ดังนั้นทางของ DSI ก็มีความเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ
ครับ
โดยพนักงานสอบสวนเรื่องดังกล่าวก็มีการสอบพยานนะคะประมาณ5ปากเป็นพยานจากหลายส่วนค่ะทั้งเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมสื่อมวลชนแพทย์ชันสูตรรวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธปืนซึ่งคำให้การของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันแต่สุดท้ายแล้วนะคะพนักงานสอบสวนก็เป็นผู้สรุปความเห็นและกรณีดังกล่าว พนักงานสอบสวนมีความเห็นว่าเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายฮิโรยุกิ DSI ต้องส่งสำนวนไปให้บชน.ค่ะเพื่อทำสำนวนชันสูตรแล้วก็ยื่นไต่สวนต่อศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 150 ในเรื่องของการชันสูตรพลิกศพนะคะ นายธาริศยังบอกว่ากรณีที่ประชาธิปัตย์ ออกมาระบุบอกว่านายฮิโรยุกิไม่ได้เสียชีวิตจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐนั้นเป็นเพียงข้อต่อสู้ทางการเมืองและทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือของ DSI โดยหยิบรายงานบางส่วนของคอป.ทางที่ดีเนี่ยนะคะควรยื่นพยานหลักฐานเข้าไปต่อสู้ในชั้นศาลจะมีประโยชน์มากกว่า และรายงานเพิ่มเติมบอกว่านะคะการสอบสวนสืบสวนของ DSI นะคะในเป็นคดีพิเศษที่ 61/2553 เนี่ยนะคะเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนายฮิโรยุกิก็ถูกส่งไปยังกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยพนักงานสอบสวนคดีพิเศษมีความเห็นว่าคดีนี้คณะพนักงานสอบสวนดำเนินการสืบสวนสอบสวนมาแล้วปรากฏข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2553 เวลา 21 นาฬิกาขณะที่นายฮิโรโยกินะคะกำลังทำข่าวการปะทะกันของกลุ่มนปช.กับทหารซึ่งได้รับคำสั่งให้มาขอคืนพื้นที่จากการชุมนุมเพื่อเปิดเส้นทางการจราจรก่อนเกิดเหตุชุลมุนก็เป็นเหตุให้ทหารและกลุ่มผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากจากการใช้อาวุธรุนแรงค่ะซึ่งนายฮิโรยุกินะคะได้รับนะคะหน้าที่ให้ไปทำข่าวระหว่างผู้ชุมนุมและทหารถูกยิงด้วยกระสุนปืนความเร็วสูงไม่ทราบขนาดเข้าที่หน้าอกซ้ายทะลุกล้ามเนื้อใต้รักแร้ค่ะออกทางต้นแขนขวาด้านหลัง มีผู้นำส่งโรงพยาบาลกลางก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะก็มีนะคะร้อยตำรวจโทอริทัศน์อธิสุรีมาศร้อยเวรสน.พระพราชัย1ค่ะร่วมกับแพทย์ชันสูตรพลิกศพและส่งศพผ่าพิสูจน์นะคะที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจค่ะก็ปรากฏตามรายงานการตรวจศพของสถาบันนิติเวชวิทยานะคะก็ลงวันที่ 12 เมษายน 2553 ค่ะ ก็มีการยืนยันนะคะโดยเฉพาะคำให้การของดาบตำรวจชาตรีอุตสาหรัมค่ะพยานก็ยืนยันว่านายฮิโรยุกิยืนอยู่ห่างจากพยานประมาณ 1 เมตรและทิศทางของกระสุนปืนที่ยิงมานะคะไม่ได้มาจากกลุ่มผู้ชุมนุม แล้วก็คำให้การของนายณัชพงศ์หรือม่อนโพธิยะก็ยืนยันว่าเห็นนายฮิโรยุกิถูกยิงล้มลงโดยเห็นแสงไฟจากปลายกระบอกปืนทหารพร้อมกับเอกสารและภาพวิดีโอจากกล้องของนายฮิโรยุกิถ่ายก่อนถูกยิงเสียชีวิตคือเวลา 20:57 นาทีค่ะก็ส่วนใหญ่จะมีการยืนยันนะคะบอกว่าเห็นนายฮิโรยุกิถูกยิงโดยฝั่งของทหารค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนก็ตามครับรวมไปถึงทาง DSI ก็สอบสวนแล้วเขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ว่าทำไมประชาธิปัตย์เนี่ยก็ยังตะแบงต่อนะครับท่านผู้ชม
ชายชุดดำชายชุดดำ
ชายชุดดำเป็นคนทำประชาธิปัตย์ก็ยังใช้เขาเรียกว่าทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือของทาง
ค่ะ
DSI อยู่ตลอดเวลาเขาบอกวันนี้มันจวนตัวไงนะครับแมลงสาบทั้งพรรคตอนนี้มันจวนตัวจริงๆครับเพราะว่าความจริงกำลังไล่ล่านะครับคนที่สั่งฆ่าประชาชนนะครับ
มีอยู่ 2ประโยคที่ประชาธิปัตย์ชอบพูดที่สุดนะคะก็คือใครจะเสียชีวิตก็แล้วแต่ไม่ว่ากรณีไหนๆ
ครับ ครับ
ก็บอกเสียชีวิตจากชายชุดดำ
โอ้
อีกคนนึงก็บอกว่าจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
มีอยู่สองมุกนะตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วมาโยนให้ชายชุดดำก็โยนให้ท่านทักษิณนะนี่คือนะครับแมลงสาบนะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาติดตามเรื่องราวความคืบหน้าของ
ครับ
98 ศพกันต่อนะคะแต่ว่าตอนนี้อยากจะให้ติดตามสกู๊ปเรื่องหนึ่งค่ะของพี่สนองนะคะเกตุสุวรรณซึ่งเป็นจำเลยในคดีเผาศาลากลางที่อุบลราชธานีค่ะปัจจุบันถูกควบคุมตัวนะคะอยู่ที่เรือนจำหลักสี่ประโยคหนึ่งค่ะที่พี่สนองได้ให้สัมภาษณ์ไว้แล้วก็เขียนไว้ในบันทึกหนึ่งนะคะอยากจะบอกว่าความรู้สึกของคุณสนองเกตุสุวรรณบอกว่าชีวิตของพวกผมเปรียบดังนกที่ถูกขังอยู่ในกรงจึงไม่รู้ชะตากรรมว่าวันใดจะได้รับอิสรภาพรอแล้วรอเล่าก็ไร้วี่แววจะมีใครเข้าใจในส่วนลึกของหัวใจที่เจ็บปวดทรมานกับการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างจากกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ยุติธรรมฉะนั้นเราคนไทยต้องช่วยกันแก้ไขกับการผิดพลาดของขบวนการเหล่านั้นเสียเพื่อไม่ให้ผิดพลาดอีกต่อไปสนองเกตุสุวรรณจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะไปติดตามเรื่องราวชีวิตนะคะของคุณสนองเกตุสุวรรณเรื่องราวชีวิตของเขาว่าเป็นอย่างไรไปติดตามจากการรายงานของน้องก๊อฟกันปิณสถิรกุลค่ะ
ครับ ครับเชิญรับชมครับ
หลังเหตุการณ์สลายการชุมนุมในกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2553 ส่งผลกระทบให้ในหลายจังหวัดเกิดความวุ่นวาย ในขณะที่จังหวัดอุบลราชธานีได้มีกลุ่มคนไม่ทราบฝ่ายบุกเข้าไปเผาศาลากลางจังหวัดจนมอดไหม้ อีกทั้งยังมีการใช้ปืนยิงใส่ผู้คนที่เข้าไปร่วมดับไฟ ขณะเดียวกันนายสนองเกตุสุวรรณชาวจังหวัดอุบลราชธานี อุปนิสัยส่วนตัวเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นเมื่อทราบข่าวจึงรีบทิ้งงานที่กำลังทำอยู่ มุ่งตรงไปยังศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหวังจะช่วยดับไฟ กระทั่งต่อมาเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2553 ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายบุกเข้าไปที่บ้านของเขา พร้อมควบคุมตัวเขาไปดำเนินคดีในข้อหารอบวางเพลิงศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี โดยศาลตัดสินไม่รอลงอาญาจำคุก 34 ปี 4 เดือน พร้อมคัดค้านการประกันตัวนางสายทองเกตุสุวรรณเดินทางมาจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเยี่ยมนายสนองเกตุสุวรรณซึ่งเป็นลูกชายและต้องโทษจำคุกอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพคดีวางเพลิงศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อปีพ.ศ. 2553 เป็นเวลาเกือบ 3 ปีแล้วที่นางสายทองต้องเดินทางไปกลับกรุงเทพอุบลราชธานี ความคิดถึงที่เขามีต่อลูกชายทวีคูณเพิ่มขึ้นทุกวัน อยากจะให้ลูกพ้นโทษที่ไม่ได้กระทำความผิด การเดินทางมากรุงเทพในแต่ละครั้งก็ต้องเจียดเงินส่วนตัวมาเป็นค่าใช้จ่าย บ่อยครั้งที่ต้องกู้หนี้ยืมสินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
มารถไฟค่ะ อุ้ยเมื่อวานนี้รถทัวร์มัน เสียเวลา หลายชั่วโมง ตั้งแต่3 ทุ่มถึงนี่ตั้งเกือบ4 โมงเช้าค่ะ มาบ่อยค่ะคิดถึง วันไหนคิดถึงมากๆก็ นอนไม่หลับ ไม่สบาย
เป็นไงบ้างคะ
คิดถึงใจคอไม่ค่อยดี น้ำหนักลงตั้งเยอะเลยเมื่อก่อนนี่65เดี๋ยวนี้เหลือ50กว่า คิดถึงลูกมาก ขอยืมครับดอก120 บาทมา เพราะว่าเข้าช่วยเขาก็ช่วยแต่ลูกสะใภ้มันก็ ไม่มีใครหาให้กินก็เงินแค่นี้มันจะกินได้กี่บ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อนะ ลูกก็เรียนหนังสือสอง
ก่อนหน้าที่นายสนองจะถูกต้องโทษดำเนินคดี เขาเปรียบเสมือนเสาหลักของบ้าน ช่วยครอบครัวหาเงินค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน ถึงวันนี้ครอบครัวดำเนินชีวิตอยู่อย่างลำบาก ต้องช่วยกันหาเลี้ยงครอบครัว พร้อมกับรอคอยความหวังว่านายสนองจะพ้นโทษออกมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเมื่อไหร่ บ่อยครั้งที่นางสายทองคิดน้อยใจในชะตาชีวิตของลูกชายที่ต้องมาถูกคุมขัง ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด
ก่อนหน้านี้เขาก็เลี้ยงครอบครัวนะมีเงินทองเขาก็ช่วยเหลือพ่อแม่น้อง มีน้องอีกคนที่มาด้วยกันนี่เนี่ย มีเงินก็ให้น้องให้เมีย บ้านเช่าทั้งสองคนเขาไม่ได้อยู่กับแม่ เขาอยู่คนละครอบครัวแต่เช่าคนละสองคนละหลัง เขาหากินเขาก็พอได้กินวันหนึ่ง300 400ลำบากยากจน ก็ไม่ยากจนก็คิดถึง หากินเขาไม่อยู่ก็หากินแต่ก็ลำบาก
ลำบากกว่าเดิมเยอะไหม
เยอะ คิดถึงเขามั่ง2 ปีกว่าแล้วจะ3 ปีแล้วจะได้ออกก็เปล่าก็ไม่รู้ ไม่ได้ออกก็ไม่ได้ว่าให้ยากินซะให้มันตายไปซะคิดอย่างเงี้ย ที่จริงนะเขาไม่อยากให้แม่มาก็ว่าแม่ร้องไห้ อดไม่ได้หรอกคิดถึงลูก วันหนึ่งเป็นร้อยๆครั้งคิดถึงลูก มีไม่มีให้ไม่ให้นะ ก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ออกขอให้ได้ไปอยู่กับพ่อกับแม่กับแม่กับลูกกับเมียกับน้องกับหลาน ให้เงินไม่ให้ไม่เป็นไร
ความเข้มแข็งและกำลังใจหนึ่งเดียวที่นางสายทองใช้เป็นพลังในการก้าวต่อ คือคำพูดและกำลังใจจากนายสนอง การพูดปลอบใจแม่และภรรยาผ่านห้องกรงขัง บอกให้คนในครอบครัวของเขาดิ้นรนและอดทนที่จะมีชีวิตอยู่ เพื่อรอวันที่เขาจะเป็นอิสระอีกครั้ง นางสายทองหวังเพียงว่าฟ้าจะมีตาสวรรค์จะเป็นใจ คนที่ไม่ได้กระทำความผิด จะให้รับโทษอีกนานแค่ไหนกัน
ถ้ามีวาสนาก็จะได้ออกไป บอกให้แม่ให้เมียอดทนให้น้องอดทนนะเลี้ยงหลานนะบอกน้อง เลี้ยงหลานเลี้ยงแม่นะเขาบอกน้องเขา จะบอกว่าไงขอให้ความยุติธรรมมันมีมั่ง เขาไม่ได้ทำก็สงสารเขามั่ง มนุษย์เหมือนกัน ไม่ได้คิดว่าจะไปเผาไปเผาอะไรกับเขามา คนที่เผามันหนีไปแล้วไม่เห็นได้จับใครได้ คนพวกนี้รับกรรม พวกที่อยู่นี่รับกรรม ก็ให้อดทนอดทนนะ อดทนรอวัน รอวันอย่างเดียว ถ้ามีนะถ้าโอกาสมีก็รอวันเดียว ถ้าไม่มีก็แล้วแต่บุญกรรมโชควาสนานะ
นางสายทองยังคงรอคอยความหวังที่แสนจะลิบหลีอยู่เพียงลำพัง ด้วยความเชื่อที่ว่าคนในสังคมอาจจะลืมชื่อของนายสนองเกตุสุวรรณลูกชายของเขาไปแล้วก็เป็นได้ สิ่งเดียวที่อยากจะได้คือ ขอให้ลูกชายของเขาได้รับการประกันตัวเพื่อออกมาสู้คดี และออกมาช่วยกันทำมาหากินพยุงฐานะครอบครัวให้ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่ตัวเขาเองจะได้ไม่ต้องทนอยู่กับความคิดถึงที่มีต่อลูกชายของเขาอยู่ทุกคืนวัน พจนาถสกุลเปียถ่ายภาพก๊อฟกันปีนัสถิรกุล รายงาน